มาแล้วก็บ่มา สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ มื้อนี้พามาลุยทุ่งอีกคือเก่าค่ะ จากมื้อวานนี้เราไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่ง ตอนตรงนี้ก็คือ เอ่อ ที่ดินที่ว่าอยู่ข้างสวนของเรานะคะ แต่ว่าเป็นที่ดินตาอีนะคะ ส.คนซื่อฟาร์ม เดี๋ยวตามมาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ อันนี้สังเกตว่าเพิ่นมีสานี่เพิ่นต้องเลี้ยงปลาอิหยังจักอย่าง
เป็นไร่นาตั่วหนิ
เป็นไร่นา นาโล่งแม่นบ่
ไร่นา
นาโล่ง มาเบิ่งค่ะ มาเบิ่ง เห็นเพิ่นรดน้ำตามมาดูนี่
เกษตรผสมผสาน ย่างลงมานี่นะครับ ได้บรรยากาศเลย บ่ออะไรเอ่ย
อันนี้บ่อกุ้งว่าซั้น
ฮะ
มื้อวานนี้ มื้อวานนี้เพิ่นว่า เพิ่นเว้าสู่ฟังว่าเพิ่นเลี้ยงกุ้งตรงนี้น่ะ กุ้งฝอย
อืม กุ้งฝอยแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
กุ้งเว้าเก่งนี่บ่หึ
<laughs> เอาแต่เช้าแท้ตา <laughs> มาเบิ่งผักงาม
เออเอาเบิ่งเบิ่งส้ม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 
จ้ะ
ผักงามแท้
เบิ่งดูล่ะค่ะ ผักสลัดเพิ่นน่ะงามงามค่ะพี่น้องค่ะ อืม พู้นน่ะ เป็นตาไป อั่น พันเนื้อดีเนาะ ตาดูดน้ำจากหั้นมาหดบ่
แม่น
เออ อันนี้เดี๋ยวสิถ่ายเองบัดนี้ นี่ค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งผักสลัด ตานี่ปลูกขายใส่ปีใหม่เลยบ่ตา
คิดว่า
คิดว่า
<laughs> คิดว่าทันปีใหม่บ่
สิทันปีใหม่บ่ทันทัน
ถ้าปีใหม่สิราคาดีกว่า
เออ
ผักสลัดนะครับ
ปีใหม่กะว่ามันสิแพงบ่ตา
คิดว่ามันสิแพงนะซั่น
เป็นช่วงเทศกาลเดะ
อืม
เออ
ช่วงเทศกาลเนาะ
คนกินเด้เนาะช่วงคนกินมากินปีใหม่เด้
จ้ะ
ต้อง
คนกินปีใหม่
พันปลาก็สิบ่ไข่อยู่ว่าบ่แซ่บอยู่ว่า
ต้องวางแผนในการปลูก
แซ่บหั้นแหล้ว
บ่แม่นปลูกไปทั่วทีปทั่วแดนเดะ
เออ
อันนี้ตาปลูกแต่เดือนใดนี่
อ้าวโอ้ยขึ้นบ่ยากตอบแล้วอย่างจังได๋เนาะบัดนี้เนาะ
<laughs> จำบ่ได้
เออ
อืม
ต้องถามยายพู้นแหล้วผู้เลาจำได้
จำได้บ่ว่าปลูกได้จักเดือนแล้วนี่
ฮะมันพอเดือนแล้วบ่
พอเดือนแล้วว่าติ
ประมาณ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 
ประมาณเดือน
ประมาณเดือนหนึ่ง
อืม
อืม อันนี้เพิ่นก็บ่ได้ว่าปลูกเป็นอาชีพตลอดเนาะ ตาเพิ่งปลูกเทื่อแรกบ่ตา
แม่น
จ้ะ
ธุรกิจเทื่อแรก
ตาเพิ่นเพิ่งปลูกเทื่อแรก
โอ้ งามหลาย
ก็เลยมาเบิ่ง เพราะว่าเพิ่นอยู่ข้างสวนเรานี่ล่ะเนาะ แต่บ่เคยย่างมาเบิ่งจักเทื่อ
เออ
อันสาหั้นตาเลี้ยงอิหยังจ้ะ
มีมันมีปลานำแล้วก็
ปลาปลาหยังตา
ปลานิลปลานิลมันเรานี่ล่ะ
ปลานิลปลานิลหมัน
แต่เลี้ยงให้ใส่ไร่นาเดะ
อืม
เออใส่ไหนา
เลี้ยงใส่ไร่นานาโล่ง เลิกบ่น่ะตา
บ่บ่เลิกปานใด
บ่เลิกปานใดเนาะ
เอาที่แรกเอาผักบุ้งมาลงมันแล้วมันนั่น
ที่แรกสิปลูกผักบุ้ง
เออมันบ่ได้ผลก็เลยเอาปลามาลงลงกันนะว่า
โอ้โฮ
อ๋อ
ที่แรกจะปลูกผักบุ้ง แต่ว่า
เออ
ผักบุ้งมันไปบ่รอดแม่นบ่ตา
เออมันทรงมันทรงบ่งามมันนะ
มันตายมันบ่งาม
มันบ่ถูกกับดิน
มันขิง
เออ
ก็เลยเอาปลามาลงแทนเป็นปลานิลหมัน
มันกิน เรียกปลามาลง
จ้ะ ทางนี้เพิ่นก็ปลูกหอมต้นแล้วก็หอมผักผักชีบ้านเรานี่ล่ะ บ้านเราเอิ้นว่าหอมป้อมเนาะ
เออ
หอมป้อม
คนภาคกลางก็สิว่าผักชีนั่นแหละ
เอิ้นบ่คือกันติ
โอ้ยงามบ่คือแล้ว
โอ้โฮ สวย ๆ
งามบ่ อืมอย่าลอยมาลักของตาเด้อ
โอ๊ย
อืม
<laughs>
โอ้อยากเนาะ
อืม
<laughs>
นี่อยู่ทางนี้เพิ่นก็จะมีผักกาดซ้อม หรือว่าอั่นผักกาดดอกนั่นแหละ
ผักกวางตุ้ง
ผักกวางตุ้งนะคะ นี่ ตาเพิ่นเฮ็ดหลายอย่างบ่ว่าสิเป็นบักถั่วพู้นปลูกผักสลัดหลายกว่า
คือปลูกเพื่อขายนะครับ ปลูกบ่ ปลูกหลายหลายอย่าง
อืม
ปลูกหลายหลายอย่างเพื่อที่สิกระจายสิน อ่า พวกพืชพันธุ์นี่เข้าสู่ตลาดได้ง่าย
อืม
นะครับ ถ้าปลูกหลายมันสิล้นตลาด ปลูกเอาเท่า เท่าที่ความจำเป็นของคนที่บริโภค
อืม
ในชุมชนนะครับเนาะ อย่างเช่นสลัดจั่งซี้ก็ โอ้ ห้าแปลงหกแปลงอยู่เดะนี่
อืม มีสลัดอยู่หกแปลงนะคะ
นะครับ ก็เบิ่ง
เพราะว่าตาตายังขายลูกชิ้นอยู่บ่ตา
เดี๋ยวนี้พัก
เดี๋ยวนี้พักแม่นบ่
เออ
แต่ว่าเว้าถึงว่าคันนั้นคันร้านร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะตาเนาะเพิ่นก็จะเอาสลัดไปกินเนาะ แต่ว่าช่วงปีใหม่คนอาจจะนิยมแบบว่าเอาไปกินเลี้ยงปีใหม่
แม่น แม่นมันเป็นเลี้ยงปีใหม่กินปีใหม่
อืม ตั้งแต่ใดแล้วเดะเนาะบ้านเราเนาะ
อืม
เวลามีปีใหม่จั่งซี้ต้องถามหาผักสลัดล่ะพี่น้องเอ๊ย
อืม
อืม งามคักงามแหน่ก็ยังว่า บัดนี้ทาง
นี่ใส่ ใส่แต่ปุ๋ยคอกเดะนี่
อันนี้ตาได้ดูแลจั่งใดเป็นพิเศษบ่ตา
ก็บ่นั่นปานใดแหล้วก็ปลูกถิ่มๆไว้
ปลูกถิ้มๆไว้ซื่อซื่อเนี่ย
เออ
มันคืองามคักแท้
ปลูกถิ่มๆไว้แล้วก็เอาขี้เป็ดขี้หยังเรามาใส่ได้แล้วก็
อ๋อ ใส่ขี้เป็ด
รดน้ำ
เพิ่นเลี้ยงเป็ดนำ
ตาเพิ่นเลี้ยงเป็ดนำเดะ
ก็เอาขี้เป็ดมาใส่นะครับ
จ้ะ
บ่ได้ซื้อปุ๋ยยาก
อืม
เป็นการประหยัดต้นทุนลง
แม่นแม่นแม่นเอาปุ๋ยคอกนี่ก็งามแล้วค่ะพี่น้อง ตาบ่ได้ใส่สารเคมีหยังแม่นบ่ตา
ก็มียาแล่นแหละฉีดยาแล่นนี่ล่ะ
เออ
ถ้าเราบ่ฉีดโรคมันก็ลง
อืม ถ้าซั้นบงมันก็จะลงเนาะ
อืมมันก็
ปัญหาคือแมงบ้ง
เออปัญหาก็คือบ้ง
ปัญหามันก็คือแมงบงนี่ล่ะแมงบงมันหลาย
บ้ง หนอนนะครับ หนอน
นอนนี่ล่ะ
จ้ะ
หนอนชอนใบ
อืม
นะครับ พวกนี้
แม่นซุมหนอนซ่อนใบนี่ล่ะ
หนอนชอนใบมันหลาย
มันก็ต้องได้ใช้เคมีปะปนไปนำ
จ้ะ แต่บ่ได้ใส่หลายเนาะตา
แม่น
อืม หั้นเดะโอ๊ย แต่เป็นงาม
เวลาหดก็ล้มจั่งซี้ล่ะ
<chuckles>
แต่ว่าสวยมาก็สิขึ้นมาคือเก่า
อืม ยอคอพอวอคือเก่า
<laughs> อืม
บัดนี้อยู่ทางด่างพู้นเดะตา ทางด่างพู้น
นี่หวะ
จ้ะ
กุ้งกุ้งฝอย
เลี้ยงกุ้งฝอยมันใหญ่แล้วบ่ตา
ใหญ่แล้วก็มี
อืม ได้ขายจักเทื่อไป
ยังยังยัง
อ่า แต่ว่าเพิ่งเริ่มขะเฮ็ดบ่
เพิ่งเริ่มลงได้เดือนกว่าๆนี่นะกุ้ง้
โอ เริ่มลงได้เดือนกว่ากว่า
เอากุ้งไสมาเลี้ยง
อั่น
กุ้ง
เราไปหาเอานำนาเรานี่ล่ะครับ
เอามาปล่อยลงเลย
แม่น
เอ้า กุ้งนาเรามัน มันบ่ตายบ่ตา
บ่ตายก็เอามาใส่อั่นออกซิเจนช่วยจักหน่อย
ออกซิเจน
อ๋อ ตอนนี้ก็ใส่ออกซิเจนคือเก่า
ใส่แต่ยามมื้อแลง
ใช้แต่ยามมื้อแลง
ต้องมาเบิ่ง
เดี๋ยว อั่น ขอไปเบิ่งแหน่เด้อตาเด้อ
มาเบิ่งได้เลยแต่ว่ามันบ่ขึ้นยามเว็นต้องยามแลงเวลาเราใส่ออกมันค่อยสิขึ้นมากินอาหาร
บ่ โอ้ต้องมาเบิ่งยามมื้อแลง
เออ
บัดนี้ตา อั่น บ่อนี่ถามก่อนว่า อั่น บ่อเลี้ยงกุ้งนี่เราใช้ลึกปานใด
บ่ลึกประมาณห้าสิบเซนนี่แหละ
ห้าสิบเซนเนาะแล้วก็วางผ้ายางบ่ตา
เออ แล้วก็วางพยาน
อืม แล้วก็เดินระบบ อั่น อัน อันเป็นเครื่องอยู่หั้นมีแป๊บหั้นคืออิหยังจ้ะ
อันนั้นนั่นไดไดน้ำวนนี่มันให้กุ้งนี่แหละ
อ๋อ ต้องให้น้ำวนแม่นบ่ตา
แม่น
โอ้ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งค่ะพี่น้อง ให้ตาเพิ่นรดน้ำซะก่อน
เออ
<laughs> เดี๋ยวสิคืนมาเบิ่ง
ไดน้ำวน
เดี๋ยวสิคืนพามาเบิ่งอั่น
เออเรา
ทางพู้น
ยามแลงเราไดน้ำสิมันมันก็สิมาต่อน้ำไดเรานะน้ำวนเรานะ
อ๋อ คันเราไดน้ำนี่มันก็สิขึ้นมาหม้องใดแม่นบ่
เออน้ำมันไหลมันก็สิขึ้นมานั่นล่ะ
จ้ะ เดี๋ยวให้ตาเพิ่นรดน้ำซะก่อน คันเพิ่นบ่ฟ้าวเราสิคืนมาคุยนำเพิ่นอีกนะคะ บ่อน้ำหม้องนี้ <laughs> อั่น มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิได้หว่านข้าว อันนี้ค่ะ เห็นบ่ เพิ่นเอาผักที่ว่าเพิ่นปลูกนี่ล่ะ เศษผักมาลงให้ปลากินค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเศรษฐกิจพอเพียงที่ว่าน่า น่าเอาไปทำตามมากมากเลยพี่น้อง ที่ว่าคิด คิดหาสิ่งสิเฮ็ดเนาะ อืม พู้นน่ะ มีทั้งบักเขือ พู้นน่ะบักเขือเพิ่นน่ะ ฝรั่งกิมจูเพิ่นก็ปลูกเดะ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งทางนี้กุ้งฝอยว่าซั้นเพิ่นว่า เพิ่นเอากุ้งนำไร่นำนาเรานี่ล่ะค่ะ มาเลี้ยง
ระวังระบบน้ำแหน่จักหน่อย
แต่ว่าต้องวางระบบน้ำให้ดีเนาะ
คือให้ให้น้ำ
แล้วก็เฮ็ดให้น้ำมันคล้ายคล้ายว่าน้ำหมุนเวียนจั่งซี้นะคะ
มันสะอาด มีกระจับนำเดะ
ฮะ บ่แม่น
นี่เดะ นี่เดะ
อ๋อ มีกระจับต้นน้อยน้อย
ต้นกระจับลงไว้ด้วย
อ๋อ เพิ่นก็เอาพวกผักตบอิหยังนี่ล่ะ
ก็คือบ่อก็
เลี้ยงแหน
บ่อก็คือการใช้ถุง
อืม เพิ่น
ผ้า ผ้ายางนะครับ
ห้าสิบเซนเดะเนี่ย
อืม ห้าสิบเซน
ความลึกห้าสิบเซนค่ะ อันนี้คือเพิ่นเลี้ยงกุ้งฝอย เราสิบ่เห็นดอกอันนี้แหนขึ้นมาเต็มเลยค่ะ
กลางวันบ่เห็น ถ้าค่ำค่ำน่ะสิเห็น
ค่ำค่ำจะเห็นเพิ่นบอก ต้องไปเบิ่งทางพู้น
อันนี้เป็นกระเจียวหวาน
กระเจียวบ่นี่ เป็นกออยู่นี่ โอ้เพิ่นมีทุกอย่าง
เจียวหวาน
ปลูกกระเจียวนี่ก็ ก็น่าสนใจเดะค่ะพี่น้อง
นี่คือคือเพิ่นเฮ็ดบ่อนะครับ
เดี๋ยวเรามาเบิ่ง
บ่อแบบใช้ถุงพลาสติกนะครับ
พลาสติก
เพราะว่ามันสิช่วยในการกักเก็บน้ำ กักเก็บน้ำได้ดี
อืม
นะครับ คือน้ำสิบ่เสียนำนะครับ
ค่ะ
วางระบบท่อ คือ ไอ้ตัวนี้
อันนี้เพิ่นวะ วางระบบอันนี้เดะ
ท่อน้ำวน
ระบบน้ำวน
นะครับ คือสิให้น้ำมันมีออกซิเจนอยู่ตลอดนะครับสิช่วยเรื่อง
แม่นค่ะ
เรื่องราวของให้อากาศมันให้กับกุ้งนะครับ
ค่ะ กุ้งมันสิคล้ายคล้ายว่า เหมือนเขาเลี้ยงกุ้งใหญ่อะเขาต้องมี
แม่น
การให้ออกซิเจนแม่นบ่
กังหัน แต่ว่าถ้าเป็นฟาร์มกุ้งใหญ่ใหญ่เขาสิใช้กังหัน
กังหัน จ้ะ
แต่ตัวนี้บ่ต้องก็ได้ เพราะว่ากุ้งฝอยบ่อีหลีมันก็บ่ตาย
อันนี้เพิ่น เพิ่นบอกว่าเพิ่นเพิ่งทดลองเลี้ยงเบิ่ง
ครับ
แล้วเพิ่นก็เอากุ้งนำนาเรานี่ล่ะค่ะ แต่ตอนนี้เราบ่เห็นดอกว่าโตกุ้งมันอยู่ไสนะคะ
อืม
เพราะว่ามันจะขึ้นช่วงแลงแลง เดี๋ยวคันมีโอกาส มีเวลาก็สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่า เวลากุ้งมันขึ้นมามันสิเป็นจั่งใดนะคะมันสิขึ้นมาให้เราเห็นบ่
ครับ อืม
เนี่ย เบิ่งเพิ่นก็ติดได เนี่ย เพื่อให้ระบบน้ำมันไหลเวียนนี่ล่ะค่ะ
คือกระโดดโดดจากนี่วนเวียนไปอยู่นี่
อืม แม่นแม่นแม่น
วนเวียนไปอยู่นี่ครับ
เนี่ย มันก็บ่ตายเดะถามเพิ่น
บ่ตาย
เนี่ยบ่ตาย
อันนี้คือฝรั่ง
อืมฝรั่ง
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฝรั่งกิมจู
เว้ากับฝรั่งครับ
<chuckles>
ฝรั่งกิมจู
เห็นบ่
คือสังเกตเบิ่งบ่ พื้นที่นี่บ่กี่ตารางเมตรเดะนี่
อืมเพราะพื้นที่เลี้ยงกุ้งนี่บ่
แต่ว่า เพิ่น เพิ่นย่อจากขนาดใหญ่ลงมาขนาดน้อยนะครับ
อืม
คือสามารถปลูกฝรั่งได้พร้อมนะครับ
พู้นน่ะ เบิ่ง เบิ่งนาเพิ่นค่ะ นาเพิ่นฝั่ง ฝั่งทางนั้นเพิ่นสิปลูก อั่น ฟักทองแม่นบ่ไป
เพิ่นเน้น เพิ่นเน้นเกษตรอย่างเดียว
ไปเบิ่ง เน้นเกษตรค่ะ เอาเท่าที่รู้เนาะ เพิ่นก็อยู่ข้างข้างนาเราเนาะ เราก็รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ เพิ่นก็จะปลูก เอ่อ พวกนี่ล่ะ ผักสวนครัว แล้วเพิ่นก็จะขาย
เป็ดครับ เลี้ยงเป็ด
เพิ่นขายไอ้ลูกชิ้นเป็นหลักแต่กี้น่ะ
เบิ่งเป็ด
มาเบิ่งเป็ดค่ะ เพิ่นเลี้ยงเป็ดพร้อม
นี่คือเป็ด เป็ดดอลลี่
เป็ดดอลลี่บ่
นะครับ ที่เขา
มันแม่นอยู่บ่
แม่นที่
มันบ่แม่นปลาดอลลี่เดะ
บ่ บ่ เป็ดดอลลี่ คือมันสิเป็นเป็ดอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ มันมีทั้งเป็ดดอลลี่ เป็ดเทศ
อันนี้เป็ดที่เพิ่น อันนี้เพิ่นขายให้ร้านอาหารแม่นบ่
แม่น
พู้นน่ะค่ะ แต่กี้เพิ่น เพิ่นเลี้ยงหลายกว่านี้
อืม
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เอา เอา ให้ว่าเอาทุกอย่างที่ว่าให้มันเป็นเงินหมุนเวียนนั่นน่ะค่ะ
แม่นครับ
ให้มันมีขายอยู่ตลอดน่ะ
ขายเป็ดแหน่ ขายผัก ขายนั่นขายนี่มันก็อยู่ได้แล้วนะครับเนาะ
แม่นค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาเบิ่ง เห็นบ่ มีฮอดบักเล่นเดะนี่
ปลูกไว้เบิด
มะเขือเทศปลูกไว้หมดซุอย่างค่ะ
คือเว้าง่ายว่า
อันนี้ถือว่าตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงอีหลี
ผลผลิตออกมาสามารถเก็บขายได้ซุมื้อนะครับ
อืม
มื้อนี้ขายบักเล่น มื้อนี้ขายผัก
อันนี้ก็มีนี่ล่ะผักชีน้อยนี่ เห็นบ่
อืม
ผักชีน้อยขึ้นอีกแล้วนี่
ครับผม
หอมป้อมนั่นล่ะ
ผักชีน้อยนี่สิบ่แม่นผักชีใหญ่นะครับ
เออ มีผักบุ้งนำค่ะพี่น้อง
<chuckles>
มีผักบุ้งนำ
ใส่ผักบุ้ง
หั้นเด้ ผักบุ้งกำลังเกิด
เอาผักบุ้งจีน
ผักบุ้งจีน ทางนั้น อันที่เพิ่นเลี้ยงในสระว่างหั้นเป็น น่าจะเป็นผักบุ้งนาเราซื่อซื่อที่ว่ามันบ่รอดนะคะ อืม อันนี้ผักบุ้งจีน อันนี้เพิ่นก็เป็นผักกวางตุ้งน่าจะ จะเก็บไปแล้วส่วนหนึ่ง ผักกวางตุ้งนี่มันสิเก็บได้หลายรอบเด้พี่น้อง เก็บต้นใหญ่มันไปแล้วมันก็ยังมีต้นน้อยขึ้นมานี่เห็นบ่ เก็บได้อีกนะคะ ขายนำบ้านเรานี่โอ๊ย ผู้เฒ่ามักกินหลายเด้อ ทางพู้นก็สิเป็นบ่อน้ำที่ว่าเพิ่นเอาขึ้นมาหด เออ เราก็มา <chuckles> เรามาเว้าเอาเองเดะนี่นะ <laughs> เจ้าของสวนเพิ่นคารดน้ำ ทางพู้นก็จะเป็นข้าวนาปัง ตาเฮ็ดข้าวนาปังหลายบ่ตา
มันอยู่ประมาณ
จักไร่
สามไร่สี่ไร่นี่ล่ะ
สามสี่ไร่เนาะทางพู้น พู้นน่ะค่ะ เหลียวเห็นบ่ค่ะ แปลนเอิดเติดอยู่พู้น แม่นข้าวนาปังเพิ่นหมด เพิ่นก็ได้แหล่งน้ำหม้องนี้มา มารดผักนะคะ ตา ด่างหั้นตาติดไว้หยังตา
เอ๊ะ
นั่นน่ะ
ติดสลัดนกไปที่นี่ล่ะ
ลัดนกแม่นบ่
อืม
ลัดไว้กินบ่รึลัดจั่งใด กัน กันมันมากินผักบ่
แม่นกันมาลงเป็นผักลงปลาเฮานี่ล่ะ
อ๋อ
มีฮอดตั๊กแตน
ปลาเฮานี่ล่ะ
จ้ะ โอ๊ย จั่งแม่นงามเนาะผักสลัดแหม ยามมื้อเช้าจั่งซี้น่ะ
เป็นตากรอบดีเนาะนี่เนาะ
บรรยากาศเช้าเช้าจั่งซี้ โอ๊ย พี่น้องเอ้ย คิดฮอดบ้านคิดฮอดเมืองบ่ค่ะ ไปอยู่เมืองนอกก็ได้เนาะ พู้นน่ะ ตาสะออนคักยังว่า
ถ้ามันเห็นด่างแล้วมันมาติดด่างแล้วมันก็บ่อยากมาลงหาเฮาปานใด
เบิ่งแหน่ เออ มันติดด่างแล้วมันก็บ่อยากมาแม่นบ่ตาเว้าเรื่องนก
เออ
เพราะว่านกมันหลาย
เล็บนก มันสิมาลงกินปลา
นกอันใดตา
นกกะย่างนก
นกกระยาง
อืมปากคอกปากทางเฮานี่ล่ะมาหากินปลากินหอยเฮา
นกปากห่าง จ้ะ ตอนนี้ผัก อั่น กาดซอมมันโลเท่าใดตา
สามสิบบาทอะ
สามสิบ โอ้ แพงอยู่เด้อ
อืม
สลัดเดะตาโลเท่าใดจ้ะ
คือกันราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันเนาะ
ค่าไปส่งกัน
หอมป้อมอิหยังก็ราคาเดียวกันเลยบ่จ้ะ
หอมป้อมนี่มันห้าสิบบาท
โอ้ แพงตั่วหนิ หอมป้อมนี่แพงกว่าหมู่
อืมหอมป้อมแพงกว่าอยู่
สลัดกับผักกาดดอกนี่สามสิบบาท
อืม
ตา ผู้ใดมารับกับตาจ้ะ
แค่ไปส่งเขาเจ้าจะตลาด
ไปส่งตลาดบ่ ตลาดบ้านเดื่อเรานี่บ่
เออตลาดนี่เดียว
อ๋อ ไปส่งตลาดบ้านเดื่อมีแม่ค้าเพิ่นมารับ
อืม
ตรงนั้นเพิ่นจะเป็น อั่น จุดอันนั้นตั่ว จุดรับของไปขายตั่ว พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็จะมาเนาะตาเนาะ
เออ แม่นยามมื้อเช้าจั่งซี้แหละหลายโพดยามมื้อเช้าจั่งซี้
อืม โอ้ย จั่งแม่นงามนี่ยังว่า มาเบิ่งทางพี้ค่ะ บักถั่วได้จักเดือนแล้วนี่ตา
มันปลูกไร่กันนี่ล่ะมันก็สิประมาณเดือนเดือนเดือน
ปลูกไล่ไล่กันแม่นบ่ เดือนกว่ากว่าเนาะ
อืม
อืม เห็นบ่คะนี่ บ่จำเป็นต้องเป็นบ่อน้ำ บ่จำเป็นต้องเป็นสระค่ะ ขอเป็นที่ไร่นาเราที่ว่ามัน มันก็น่าจะห้าสิบเซนบ่ ห้าสิบเซนประมาณนี้แหละ อันนี้ถั่วฝักยาวของเพิ่น ซึ่งมันยังบ่เป็นหน่วยนะคะ ยังบ่เป็นหน่วยเทื่อ พู้นน่ะ มีบักแตงพร้อม ไปจอบเบิ่งหน่วยบักแตงดูนี่ มื้อวานเรามาเราเห็นแบบลงได้บ่ล่ะ
นี่แตงโดนัท
<laughs> แตงโดนัทติ
แตงโดนัท
โอ๊ย ลงไปเบิ่งก่อนน่ะ
แตงลูกเล็ก ๆ อะ
แม่นอยู่บ่
แม่น
แม่นสายพันธุ์เดียวกันอยู่บ่
ส่วนมากเพิ่นก็สิบริโภค อ่า การปลูก
เนี่ย โอ้ย บักแตงค่ะพี่น้องค่ะ บักแตงมันมีหลายสายพันธุ์เนาะ เว้าถึงบักแตงโดนัทบักแตงขาว
อันนี้พันธุ์โดนัท
มี มีทุก เอ่อ มี มีทุกแบบนะคะ บักแตง เว้าถึง เนี่ยหน่วยน้อยมันกำลังขึ้นหลายเลยเนี่ยเห็นบ่ ทางนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วค่ะ ทางนี้ แตงกวา สำหรับผู้ที่เบิ่งอยู่ก็นี่ล่ะเอาแนวคิด คือจั่งตาอีเนี่ยไปเฮ็ดได้เดะค่ะ ปลูกอย่างละหน่อย บ่ต้องปลูกหลายค่ะ ปลูกอย่างละนิดละหน่อยเสริมกันไปเนาะ มันก็จะเป็นการหมุนเวียนการขาย เนี่ยมี อันนี้ก็น่าจะปลูกไว้กินเนาะมันน้อย
ขายได้พร้อม
ขายได้พร้อมแหละ
เพราะกินนี่มันสิบ่กินบ่ทันอยู่แล้วนะครับ
อืม
ต้องขาย
จ้ะ
ครับ
มื้อนี้เราออกมาแต่เช้า หลังจากมาถ่ายคลิปนี้แล้วก็จะไปทำงานคือเก่านะคะ เห็นเราเขาสิว่ามาสวนคือแต่งตัวเท่แท้หมกฮวก
สิไปถ่ายงาน
<laughs> สิไปเฮ็ดงาน
นี่แหละครับคือแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงของตาหยีนะครับพี่น้องครับ
ตาอี
ฮะ
ตาอี
อีหรือหยี
อี
ตาอีนะครับเนาะ
จ้ะ
ปลูกขาย ปลูก พยายามปลูกหลายหลายอย่างครับ อย่าปลูกอย่างเดียว
จ้ะ
นะครับ เพราะว่าถ้าเราปลูกหลายอย่างนี่ เราก็สิได้ขายอย่างเดียว คือตลาดมันสิบ่ บ่กว้าง
แม่น
ถ้าเราปลูกหลายหลายอย่าง มีถั่ว มีแตง มีข้าวโพด มีผัก มีทุกสิ่งทุกอย่างครับ
มีทุกอย่างนั่นแหละ
เราสามารถที่สิขายได้
แม่นค่ะ
สร้างเงินให้กับครอบครัวนะครับ
แล้ว
เลี้ยงครอบครัวได้นะครับ
รู้บ่ว่าพื้นที่ที่ว่าแต่กี้ ช่วงนาปีเนี่ย
อืม
ช่วงนาปีตรงเนี้ย พื้นที่ตรงนี้เพิ่นสิปลูกข้าว แล้วพอหลังจากนาปีแล้วมันก็เหลือเวลาอีกหลายเดือนแม่นบ่กว่าจะได้ลงนาอีก
โอ้หลายเดือน แม่น
เพิ่นก็มาปลูกพืชที่ว่าปลูก ปลูกพืชหมุนเวียน
พืช พืชโตเร็ว
เออ โตเร็วได้ขายไวนะคะ
ครับ อืม
พู้นน่ะเบิ่งแหน่บักแตงน่ะ มื้อหน้าก็สิได้มาลักของเพิ่นตั่วเนาะ
ฮ้วย คือว่าแนวนั้น
เดี๋ยวบักแตงเป็นหน่วยแล้วเราสิมาอัปเดตให้ เอฟ ซี เบิ่ง
อัปเดตหรือลัก
มาลัก <laughs> ทั้งอัปเดตทั้งลัก อือ ก็สิมาซื้อเพิ่นนี่ล่ะ นี่เห็นบ่
อัปเดตแบบลัก ๆ นะ
โอ้ย ตาสะออนแรงยังวะ แซ่บแท้เด้อมาเก็บกินคาต้นนี่เด้อ
อืม ต้องล้างแหน่จักหน่อย
แต่ว่าก็ต้องล้างแหน่จักหน่อยนะคะ อืม <laughs> เพราะว่าเกษตรกรยุคนี้นะคะ
เป็นจั่งใดครับ
บางคนเพิ่นก็ไปปรับใช้แบบที่ว่าเป็นอันใดก็ปลอดสารพิษเนาะ แล้วก็เกษตรกรการทำเกษตรนี่มันก็จะมีในเรื่องราวของ ของยาเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้ว เราก็ดูแลสุขภาพกันนำนะคะ
อันนี้คือข้าวนะครับ
อันนี้ข้าวเหี้ย
ข้าวเหี้ยบ่
อืม
อ้าว
คนเด้
พูดไม่เพราะ
เอ้า ภาษาอีสานเพิ่นว่าข้าวเหี้ย
ข้าวเรื้อข้าว
ข้าวเหี้ยคือข้าวข้าวที่ว่ามันนั่นเพิ่นเกี่ยวไปแล้วมันหล่นดินแล้วมันก็
ข้าวเฮื้อ ข้าวเศษข้าวเศษข้าวเรื้อรัง
เกิดขึ้นมาใหม่ข้าวเศษข้าวเรื้อรัง ข้าวเหื้อ ข้าวเหี้ย
อืม บ้านเราว่าเหี้ยบ่
เออ แม่น ภาษาอีสานว่าข้าวเหี้ย
นะครับ เดี๋ยวคนต่าง ต่างจังหวัดเพิ่นสิ เอ้า อะไรเรียกไม่เพราะเลย
<laughs>
คือนาเรื้อ นาเรื้อรัง นารัง
เรื้อรังประมาณนี้ล่ะค่ะ
อา
คือทางนี้เพิ่นก็จะเป็นข้าวนาปรังนั่นแหละ ที่เพิ่น เพิ่นน่าจะหว่านก่อนหน้านี้แล้ว มีหลาย มีหลายช่วง เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นที่นาที่เพิ่นทำกินนะคะ หมดเลย เบิ่งพื้นที่เพิ่น เพิ่นหลาย แต่ว่าเพิ่นแบ่งทำการเกษตรได้ลงตัวนะคะ ค่ะ
เนี่ย ที่จริงพี่น้องที่มีไร่นาที่เป็นลึกลึกแหน่จักหน่อยนะครับ
นาโหลงนี่ล่ะ
สามารถที่สิเอาเติมน้ำเข้าไปหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับ นาปี เราเติมน้ำลงไปนะครับ เติมน้ำลงไปเลยนะครับ ปล่อยปลาตะเพียนก็ได้
อืม
ปลาหมอนะครับ
แต่เราต้องเบิ่งนำว่ามันเหมาะสมในการเลี้ยงปลาหยัง
อืม
แล้วก็ เอ่อ ต้องเบิ่งแหล่งน้ำพร้อมว่าเรามีแหล่งน้ำที่จะ จะเพียงพอบ่ ถ้าเกิดว่าหน้าแล้งเนี่ยน้ำมันก็จะแห้งเนาะ เราบ่สามารถเลี้ยงปลาได้นะคะ
อือฮึ
เดี๋ยวพี่น้องก็ต้องเบิ่งพื้นที่ของเจ้าของหั้นล่ะว่าเฮ็ดได้บ่
เดี๋ยวนี้เราต้อง ต้องมีน้ำบาดาลนะครับ
จ้ะ
เพื่อที่เติม
ถ้ามีน้ำบาดาลนี่ก็ได้เดะ
เติมตลอด เติมตลอด
เติมได้ตลอดนะคะ เจาะน้ำบาดาล จิบจิบสำหรับพื้นที่ส่ำนี้นะคะ สำหรับการจะเอาน้ำบาดาลมา แต่ว่าก็ต้องเบิ่งนำว่าน้ำบาดาลนี่มัน มันเหมาะกับการเลี้ยงปลาบ่
ครับ นี่ที่เพิ่นสิลงผักบุ้ง
ถ้ามันบ่มีคลอรีนน่ะน่าจะได้
แต่ผักบุ้งมัน มันบ่ บ่เวิร์ก
นี่ค่ะ เพิ่นปลูกผักบุ้งอันนี้ แต่ว่าผักบุ้งมันบ่เกิดให้เนี่ย
อืม มันบ่เวิร์ก
ผักบุ้งขาว เพิ่นเอิ้นว่าผักบุ้งขาว
ขาว
อันนี้น่ะรู้บ่ เก็บส่งร้านตำบักหุ่งเนี่ย
ว้าย
โว้ย พ่อค้าแม่ค้าญาดกันพู้นเด้อ แม่นแท้เฮ็ดกำใหญ่ใหญ่
นี่ก็ฟัก
ฟักทอง บักอึ
ทอง บักอึบ้านเรานี่ล่ะ
พู้นน่ะมีหน่วยใหญ่ใหญ่แล้ว
เก็บ เพิ่นนี่เพิ่นขายดอกนำ
เก็บขายดอกขายหน่วยได้ค่ะ นี่เห็นบ่ หลายค่ะ เก็บดอกไปกินก็ได้ อันนี้เพิ่นปลูกทดลอง
ปลูกไว้กิน
ปลูกไว้กินซะก่อน เนี่ยค่ะ คือจั่งพวกดอก ดอก ดอกที่เพิ่นเอาไปขายจะเป็นแบบนี้ ถ้าดอกที่มันออกหน่วย มันจะออกมาแล้วมันจะมีหน่วยเลย แล้วดอกมันจะอยู่ เนี่ย ข้างบนหน่วยแบบเนี้ย ก้น เขาเอิ้นว่าก้นมันบ่ ถ้าดอกที่เพิ่นเก็บขายมันก็จะเป็นแบบนี้
คือดอกซุมนี้สิบ่เป็นหมาก
มันจะบ่เป็นหมากอันนี้
ถ้าเป็น ถ้าดอกที่เป็นหมากมันก็สิออกเป็นหน่วยเลย
เขาก็น่าจะเป็นดอกตัวผู้ตัวเมียคือกันนั่นล่ะเนาะ
ครับ แม่น เพราะฉะนั้นนี่นะครับพี่น้องครับ คือเกษตรพอเพียง
จ้ะ
ที่เรานำเสนอมื้อนี้ก็เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติของพี่น้อง
อืม แม่นค่ะ
เกษตรกรหลายคนที่มีเนื้อที่เฮ็ดนาแล้ว หลังสิเฮ็ดอิหยังต่อนะครับ ก็นำไป อ่า ปะติดปะต่อนะครับ ต่อยอดในการทำการเกษตรของพี่น้องได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับ ถ้ามักกดไลก์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ เราสิพาไปเบิ่งเกษตรอีกหลายๆหม้องครับ
จ้ะ
เกษตรไม่มีวันตายนะครับว่า
อยากเบิ่งหยัง อยากเบิ่งหยังก็คอมเมนต์มา
คอมเมนต์มานะครับ
เราหาได้เราสิถ่ายให้เบิ่งนะคะ
แม่นครับ
อะ
ผมกับแพรวพราวสิพาไปนะครับ สำหรับคลิปนี้แพรวพราวหมกฮวกครับ ลา เอฟ ซีไปก่อน
ลา เอฟ ซีไปก่อนค่ะ
พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ